ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องคนที่เปลี่ยนไป เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่อยู่ๆลูกชายสุดที่รักได้มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป หายหน้าหายตา อยากกินแต่เหล้า การงานไม่ทำ จนคนเป็นแม่เกิดร้อนใจ พยายามหาทางออก จนในที่สุดได้พบว่า สิ่งที่แม่เห็นพฤติกรรมลูกมาตลอดนั้น มีความจริงอีกด้านที่ซ่อนอยู่ในเงามืด จากเรื่องคนที่เปลี่ยนไป เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดทางภาคอีสาน พื้นที่ติดกับชายแดนกัมพูชา จึงได้รับวัฒนธรรมจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นพิธีแซนโดนตา แซนโดนตา คือประเพณีเซ่นไหว้ผีและบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายเขมร จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกและอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับ พิธีนี้กำเนิดขึ้นจากความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมรที่ว่า วิญญาณของบรรพบุรุษยังคงวนเวียนคอยดูแลและคุ้มครองลูกหลาน ชาวเขมรมีความเชื่อว่าผีจะออกจากยมโลกได้ สิบห้า วัน จากนั้นต้องกลับไปรับกรรมในยมโลกตามเดิม เมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ประตูยมโลกจะเปิดเพื่อให้ผู้รับกรรมที่อยู่ในนรกได้เดินทางมาเยี่ยมลูกหลาน จึงได้มีการจัดทำอาหาร ขนม ข้าวต้ม ในตอนเย็นของวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสิบ พอรุ่งเช้า วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ จะนำอาหาร ขนม ข้าวต้ม ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่วัด เรียกว่าวันเบญตูด เช้าวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ เมื่อญาติและลูกหลานนำอาหารมาทำบุญที่วัด บรรพบุรุษที่ล่วงลับ ก็จะเกิดความปลื้มอกปลื้มใจ เมื่อถึงกำหนดวันที่ต้องกลับไปนรก ก็จะอวยพรให้ญาติหรือลูกหลานมีความสุขความเจริญ ประกอบอาชีพประสบผลสำเร็จ มีเงินมีทองใช้ แต่ถ้าไม่เห็นลูกหลานเตรียมสำรับไว้ให้ จะรู้สึกโศกเศร้า ผิดหวัง จนโกรธ และสาปแช่ง ไม่ให้ลูกหลานมีความสุขและความเจริญ การประกอบพิธีแซนโดนตา แต่ละบ้านจะเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ อาหารคาวหวาน ผลไม้ เพื่อเซ่นไหว้ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน เพื่อประกอบพิธีกรรมแซนโดนตาที่บ้าน พร้อมบอกให้วิญญาณบรรพบุรุษไปที่วัด เพื่อฟังพระเจริญ พระพุทธมนต์ การประกอบพิธีกรรมแซนโดนตาที่วัด พระสงฆ์จะทำพิธีมอบเครื่องเซ่นไหว้แก่บรรพบุรุษ มีพิธีอัญเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษมากินของเซ่น เมื่อทำพิธีเสร็จแล้ว ลูกหลานและญาติพี่น้องก็จะนำอาหารเครื่องเซ่นต่างๆมารับประทานร่วมกัน จากนั้นกลับมาบ้านเพื่อเตรียมปูที่นอนและเครื่องใช้ให้กับบรรพบุรุษ เชื่อว่าบรรพบุรุษจะค้างที่บ้านในคืนนี้ ก่อนสว่างก็จะทำเรือกาบกล้วย ใส่เงิน กระดาษ ขนม อาหาร เครื่องดื่ม ผลไม้ และเสื้อผ้าของใช้ขนาดเล็กๆ จุดธูปเทียนแล้วลอยไปในแม่น้ำหรือบ่อในบ้าน เพื่อเป็นการส่งวิญญาณบรรพบุรุษกลับสู่ยมโลกก่อนสว่าง หากไม่ทำเรือส่ง บรรพบุรุษจะกลับไปยมโลกไม่ได้ จะติดค้างอยู่ในโลก กระทั่งถึงไงแซนโดนตาอีกรอบ นับเป็นการสร้างบาปและความทุกข์แก่วิญญาณ ไงหมายถึงวัน แซนหมายถึงการเซ่นไหว้ โดนตาหมายถึงการทำบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ พิธีแซนโดนตาถือเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ในหมู่ลูกหลานญาติมิตร เนื่องจากหนึ่งปีมีครั้งเดียว ลูกหลานที่ไปอยู่ในหมู่บ้านอื่น หรือต่างจังหวัดจะกลับมาร่วมพิธีได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกัน แซนโดนตาจึงเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญที่ทรงคุณค่าในทางสังคมและจิตใจที่มีการสืบทอดมาเป็นระยะเวลายาวนาน